รายละเอียดนี้ เป๊ะ
เหมือนเหมือนจริงค่ะมีเหมือนเส้นเลือดอะไรอย่างงี้ให้หมดเลยนะคะ
เป๊ะเหมือนของจริง โอเคครับแม่ใหญ่น่าดูเลยนะครับโอเคเรามาถึงโซนข้างใน
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปครับ แล้วพี่มิ้นผมถามมาก่อนข้างในนี้มาไม่ต้องกลัวว่าร้อนเลยเย็นเจี๊ยบ
ค่ะ เย็นเจี๊ยบจะได้กลิ่นด้วยเห็นไหมคะกลิ่นเย็นๆหอมเย็น
อืม กลิ่นเหมือนธูป
มันหอมเลยนะ ๆใช่ค่ะ
นึกมาได้ยินไหม
ได้กลิ่นเหมือนดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยดอก
อืมถ้าเกิดเรามาเดินเล่นแล้วเราแบบปวดฉี่เงี้ยเราทำไง
ก็ต้องแจ้งพนักงานนะคะเพื่อหาไปออกเป็นทางออกก่อนนะคะ
อ๋อแต่ข้างในนี้คือไม่มีใช่ไหมคือจะรบกวน
ไม่มีค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืมแล้วเรามาถึงหุ่นตัวต่อไปครับอ่าตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นท่านพุทธทาสนะคะ
อ่า
อ่า ได้รับซึ่งจุดเด่นของท่านก็คือว่าได้รับรางวัลจากยูเนสโก
ครับ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องหลักธรรมะค่ะ
สอนธรรมะได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับคนไทยรู้จักกันใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
นี่ก็เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่เอามาตั้งไว้ให้
ใช่แล้วชาวต่างชาติก็จะชอบตัวนี้ด้วยเช่นกัน
เหมือน เหมือนมากๆแล้วก็ ดูไม่ออกเลยว่าคนแต่ท่านเสียไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะท่านเสียชีวิตไปแล้ว
อืมโอเคครับ ตอนนี้เราเข้าไปดูโซนต่อไปครับ โอเคครับพี่มิ้นตอนนี้เราเข้ามาโซนกีฬาแล้วแล้วหุ่นตัวแรกที่เราเจอนี่คือ
ใช่ค่ะ อันนี้คือพลาดอนนะคะ
พลดอนศรีชาพันธ์
ชานักเทนนิสมือหนึ่งของไทยนี่เอง
แต่ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้เล่นเทนนิสได้แล้วเพราะว่า
ประสบอุบัติเหตุใช่ค่ะ
ไปขับมอเตอร์ไซค์มา ชอบขับมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เล่นเทนนิส <laughs> เอาครับมาถึงหุ่นตัวต่อไปครับนี่
อันนี้ก็คือบรูซลีนะคะวีรบุรุษในตำนานหลายๆคนค่ะ
เหยื่อ อืม ใครอยากเจอก็มาที่นี่ได้
ใช่ค่ะ
โอเคครับไปเจอหุ่นตัวต่อไปตัวนี้กำลัง ข่าวล่ามาเร็วเลยตอนนี้คือไทเกอร์วูดที่เราเห็นไปแล้ว
ไทเกอร์วูด
ตอนนี้ก็ เสื้อสีแดงนี่คือกิ๊ก
คุณแม่คุณแม่ค่ะคุณแม่ซึ่งเป็นคนไทยนะคะ
กิ๊กคนล่าสุดเอาคุณแม่ แม่เป็นคนไทย
ใช่ไทเกอร์วูดนี่คือเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน
ไม่ใช่กิ๊กคนล่าสุดใช่ไหม
ไม่ใช่กิ๊ก
<laughs> แล้วไทเกอร์วูดนี่มีกิ๊กเยอะเหลือเกินโอเคตอนนี้เราส่งยาเสร็จแล้วไปโซนต่อไปดีกว่าครับ
ค่ะไปห้องต่อไปดีกว่า
ไปครับ เอาละครับพี่มิ้นตอนนี้ถึงโซนที่
ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับ pop star นะคะนักร้องระดับ
อ่านักร้องศิลปินนะศิลปิน
ใช่ค่ะ
แต่ความพิเศษในโซนนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะรายละเอียดมีเพียบและน่าเอารายละเอียดตรงนี้อ่ะอ่า
ใช่ค่ะพื้นตรงนี้ด้วยสามารถเล่นได้นะคะเป็นน้ำมัน
อ่า
ค่ะ
เออ เห็นไหม โหไอเดียเจ๋งมาก
สวยอ่ะ
เล่นได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะเด็กๆจะชอบห้องนี้เพราะว่าสีสันอะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าแล้วมาถึง คนขี้ผึ้งตัวแรก
คนแรกเลยก็จะเป็นเรนซูเปอร์สตาร์
อืม เกาหลี
เรนพี่เรน
เกาหลีใช่ค่ะ
มดแดงไปไงชอบไหม
สุดๆอ่ะ
โอบกอดได้นะคะ
<laughs> ใครอยากมาก่อนเล่นก็มาที่นี่ได้
ก็เล่นไป
ค่ะ
แม่เหมือนเลยทีเดียว
ไม่ถึงของที่นี่
ระดับเอเชียมายืนอยู่แถวนี้เอาล่ะพี่มิ้นตอนนี้มาถึงหุ่นตัวต่อไปครับ
ต่อไปนะคะคุณบริทนีย์สเปียร์ค่ะ
นี่สเปียร์
ใช่
ดาราดังเลยทีเดียว
มีแต่ซุปเปอร์ส
ตอนนี้
ร้อง
ตาร์
ก็ได้ข่าวว่าหันมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อยากมาเจอศิลปินดารามากมายเลยทีเดียว ไม่ต้องบินไปหาเขาเลย
มาได้ที่พัทยาเลย
มาที่นี่มาที่นี่เลย
มา ใครอยากจะได้เก็บภาพที่นึกไว้เนี่ยเราก็สามารถเอากล้องเข้ามาถ่ายได้ไหม
ได้ค่ะวิดีโอก็ได้ค่ะ
ได้ อืมเราอนุญาตทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับมาถึงหุ่นตัวต่อไปครับ
และนี่ก็คือหุ่นอีกตัวหนึ่งที่คุณหน้าคุณตาคือ
คุณแอดคาราบาวนั่นเองนะคะที่เป็นเอ่อเอ่อ
นักร้อง
นักร้องใช่
อืมเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตของเมืองไทยนั่นเอง
ที่รู้จักมานานแสนนานแต่เราเด็กๆตอนนี้เราโตแล้วก็ยัง
ปัจจุบันก็ยังรู้จัก
สร้างความขลังไว้ให้กับ แฟนศิลปินทั่วไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็แอดคาราบาวนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นนักร้องอย่างเดียวตอนนี้หันมาเล่นหนัง หันมาทำสินค้าอย่างเช่นคาราบาวแดงครับพี่น้อง แล้วก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างเลยพี่แอดเนี่ยตอนนี้
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่า อุดมการณ์พี่แอดเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเพื่อลูกแล้วไม่ทำเพื่อ <laughs> ไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่าเรามาดูหุ่นตัวต่อไปดีไหม <laughs> ไปครับ
พี่มิ้นคะอันนี้คือใครเหรอคะ
อันนี้คือเป็นนักร้องจีนนะคะก็คือว่าเติ้งรุ่ยจินค่ะที่ว่าเคยร้องเพลงเทียน
อ๋อ
อ๋อคนนี้เองที่ร้องเทียนเทียนมีมี
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเพิ่งจะเห็นหน้าแบบเพิ่งเพิ่งจะรู้คนนี้เหรอ
ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ตอนนี้เสียชีวิตแล้วซึ่งมาเสียชีวิตที่เมืองไทยเหมือนกันที่เชียงใหม่อะค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว อืม มาเสียชีวิตที่เมืองไทยอีกแล้ว
ค่ะ
<laughs> ทำไมคนดาราดังๆชอบมาเสียชีวิตที่เมืองไทยแล้วกัน
อ้าวเมืองไทยสบายใจไง
อ่าแหม โอเค
ค่ะ
นั่งได้แบบนะชิวๆสบายสบายแล้วก็มาถึงหุ่นตัวต่อไปครับไปครับ
อ่านี่ก็เป็นดาราอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะชื่อ
ใช่ค่ะนี่เจอรี่เอฟโฟค่ะ
เอฟ โฟร์ ที่รู้จักก็คือสี่คนแต่ตอนนี้
วันนี้มาแค่คนเดียว
ตั๋วเครื่องบินไม่พอ
แยกมาเดี่ยววันนี้ฉายเดี่ยววันนี้ฉายเดี่ยว
มาคนเดียวก่อน รอเลยทีเดียวตอนนี้กำลังมีเขาเรียกว่า มีละครมีละครอยู่ช่องสามตอนดึกๆหน่อย
มีอุ้ยดึกๆเลยแหละ
ใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยได้ดูนอน
อืม เรามาดูฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ก็จะตอนนี้กำลังบินมาอยู่
กำลังบินมาค่ะยังไม่ถึงเมืองไทย
กำลังบินมา นี่คือ
อ๋อตอนนี้ก็เลยเหลือแต่ background
ใช่
ข่าวโด่งดังไปไม่กี่ปีนี่เอง
ใช่ค่ะ
นี่ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
ตกลงเสียชีวิตด้วย ฆาตกรรมหรือ
อ่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ตอนนี้กำลังบินมาครับอดใจรออีกสักพักไม่นานก็จะเห็นไมเคิลตัวเป็นๆ
ไม่นานนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่นี่อย่างแน่นอนครับโอเคตอนนี้โซน
โซน pop star ก็หมดแล้วต่อไปก็จะเป็นห้องที่ชื่อว่าห้องแห่งความลับ
ศิลปินหมดแล้ว อืม อ่า ไปครับ
เชิญเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงโซนไหนบ้างครับ
อันนี้ก็คือโซนชื่อว่าห้องแห่งความลับ
ห้องแห่งความลับ
ซึ่งเป็นมาจากภาพยนตร์เอ่อแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง
แฮร์รี่พอตเตอร์
ก็จะมีห้องเป็นโซนของเขาเลย
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นหมากฝรั่ง
ได้กลิ่นอยู่นะ
มีกลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นนะคะยิ่งตรงเนี้ยจะได้กลิ่นเยอะหน่อย
ค่ะ
อืมนี่ก็คือนางเอกของเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่เฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์นั่นเอง
อ่า
เฮ้ย ยังยังไม่โตเป็นสาวเลย
ไม่โตค่ะแต่ยังเด็กอยู่
ยัง ตอนนี้ยังเด็กอยู่ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยชอบอะไรแล้วไม่รู้จักอ่าแล้วก็นี่คือตัวพระเอก
อันนี้ก็จะเป็นตัวพระเอกตัวหลักของเรื่องเลยก็คือว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนะคะ
ครับ อ่าแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ค่ะ
ได้เหมือนสมจริงเลยทีเดียว
ค่ะ
เนี่ย
อย่าง costume เสื้อผ้าก็คือจะจำลองมาจากของจริงเลย
อืมนี่ก็จับได้หน่อยๆใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่า
เสกเสก
จำลองได้ดีมากทีเดียวแล้วก็
นอกจากนี้ความพิเศษของห้องนี้ก็คือว่าเราจะมีกระจกพิเศษเป็น mirror ใช่ค่ะ
อ่า กระจกวิเศษ ถ้าเกิด
ลองค่ะ
ลอง
พูดถึง
ลอง
ได้เลยนะคะ
กระจกวิเศษนี่บอกใครเอ่ยใครขี้เหร่ที่สุดก็จะเดินเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะเห็น
นี่อันนี้ก็จะเป็นหมวกคั่สตาร์ดแล้วนะคะ
นี อ่ามันก็มีเอฟเฟกต์
เอ้ย
ใช่ป่ะเวลาเราเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์บนหัว
ใช่
แล้วถ้าเข้าไปเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยใช่ป่ะครับหรือว่าไง
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เนี่ย
ถอยออกมาด้านนี้ก็ได้ค่ะ
อ๋อออกไปก่อน แล้วเข้ามาใหม่
ค่ะ
นี
เนี่
่
ก็จะเป็นหมวกคัสตาร์ด
ย อุ้ยไอเดียเจ๋งมากๆอืม
สวยค่ะ
นี่นำมาจากเมืองนอกเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นนิทรรศการที่เมือง
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
อ๋อ
นอกเลย
ใหม่
ไหนผมลองเดินเข้าไป ปึ๊บ
อุ้ยมีแว่น
แอบ เห็นป่ะเปลี่ยนแว่นเปลี่ยนอะไรได้สำเร็จรูปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหมาที่นี่คุ้มครับโอเคสำหรับโซนนี้เรียบร้อยละถึงโซนต่อไปครับพี่ไป
โซนนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับราชวงศ์อังกฤษนะคะก็คือว่ามี
อ่า ครับ
Princess Diana นะคะที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ใช่ค่ะ
นี่คือเจ้าหญิงไดอาน่า ที่เสียชีวิตไปนานแล้ว
ค่ะแล้วก็กับบุตรชายทั้งสองอะค่ะคือเจ้าชายวิลเลียมแล้วก็เจ้าชายแฮร์รี่
ตอนนี้ยังอยู่
ใช่ค่ะ
นี่คือลูกชายเขาที่เป็นฝาแฝดใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่ฝาแฝดค่ะ
ไม่ไม่ใช่ฝาแฝด
อันนี้เป็นคนพี่นะคะนี่จะเป็นคนน้อง
อ่า โอเคครับตอนนี้โซนนี่ก็หมดละมาถึงโซนต่อไปครับ
ราชวงศ์ราชวงศ์
แล้วครับพี่มิ้นตอนนี้มาถึงโซนแบบสบายเย็นสบายนะ
บาย
อ่านี่คือโซนอะไรครับ
ก็คือเป็นโซนที่เกี่ยวกับรวบรวมผู้นำระดับโลกนะคะผู้ที่มีอิทธิพลระดับโลก
มดแดงถ้าเกิดเอ่ยถึงผู้นำรู้จักใครบ้าง
เนี่ย นี่เลย
นี่ใครอ่ามันเรามาเดินถึงหุ่นตัวแรกมาดิฝั่งนี้ครับ
ค่ะ
อ่า
นี่อันนี้ก็บารักโอบามานั่นเองนะคะที่เป็นนายเอ่อประธานาธิบดีคนแรกที่เป็นผิวสีของอเมริกา
อืม สีคือสีผิวสีดำ
ใช่ค่ะ
สีแทนอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คอนเซ็ปต์ของเขาคือคำว่า change นะคะก็คือว่าจะพยายามเปลี่ยนทุกอย่าง
อ่า ให้ดีขึ้น
ให้ดีขึ้นใช่ค่ะ
อ๋อเอาละครับพี่มินตอนนี้ไปถึงตัวต่อไปแล้ว
อันนี้นะคะก็เป็นที่รู้จักกันนี้คือว่าเป็นประธานาธิบดีของรัสเซีย
นี่ ครับ
นะคะวลาเอ่อคือวลาดิเมียร์ปูตินนั่นเอง
อืม
ประเทศรัสเซีย
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้ถึง
อันนี้หลายคนก็น่าจะรู้จักนะคะประธานเหมาเหมาเจ๋อตุงเป็นประธานาธิบดีคนแรกของประเทศจีนค่ะ
ครับ ว่า ประธานเหมา อย่างนี้เลยนะ อย่างนี้นะ ผ้านี่เอกลักษณ์เลยไปที่ไหนก็จะรู้จัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม โอเคครับ เอาละพี่มินตอนนี้เรามาถึงโซนที่แบบเข้ามาแล้วรู้สึกว่าได้กลิ่นอ่ะมีกลิ่นด้วยแล้วสยองนิดหน่อย
ได้กลิ่น ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่คือโซนอะไรครับ
อันนี้จะเป็นห้องที่ว่าเรียกว่าห้องตัดสินใจนะคะเพราะว่ามันจะมีทางออกให้สองทาง
อ่า
ทางหนึ่งจะเป็นอุโมงค์สยองขวัญซึ่งเราก็จะไปเจอหุ่นที่เกี่ยวกับน่ากลัวน่ากลัวนะคะ
อ่า
อีกทางหนึ่งก็คือว่าเป็นทางลัดสำหรับคนขวัญอ่อน
อ่า
ค่ะสำหรับลูกค้าที่กลัวจริงๆหรือว่ามีเด็กเล็กๆมาเนี่ยค่ะก็สามารถไปทางลัดได้
อ๋อทางนั้นคือออกไปทางอื่นได้เลยแต่ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปชมนิดหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ